กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
พระครูอดุลกิติยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดทุ่งนางแก้วขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ณ วัดทุ่งนางแก้วหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 เนื่องด้วยวัดทุ่งนางแก้วได้บูรณะศาลาการประเรียนโดยดำเนินการไปแล้วเกือบ 100% ซึ่งในการบูรณะศาลาการประเรียนหลังนี้ต้องใช้งบประมาณในการบูรณะสูงถึงกว่า 2,495,000 บาทซึ่งได้ของบประมาณจากสำนักพระพุทธศาสนาได้พิจารณางบประมาณจำนวนการก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน 1,450,000 บาทแต่ยังขาดงบประมาณในการก่อสร้างอีก 1 ล้านบาท ทางเจ้าภาพจึงได้จัดงานทอดกฐินสามัคคีขึ้นในครั้งนี้เพื่อนำปัจจัยที่ได้ไปใช้ในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปแต่เนื่องด้วยคำสั่งจังหวัดสตูลที่ 1357/2564 เรื่องการเฝ้าระวังมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้การจัดงานทอดกฐินสามัคคีตามพระบรมพุทธานุญาตในครั้งนี้ต้องดำเนินการจัดในรูปแบบใหม่จัดให้มีเฉพาะพิธีการทางศาสนาเท่านั้น จากการไม่สะดวกเข้าร่วมในการทำกิจกรรมดังกล่าวทางคณะกรรมการวัดจึงเรียนบอกบุญมายังท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถถวายปัจจัยร่วมบุญกุศลโดยการโอนผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดทุ่งนางแก้วเลขที่บัญชี 986-088-6954 หรือบัญชีธกส.ชื่อบัญชีวัดทุ่งนางแก้วเลขที่บัญชี 011-752-017-459 ทางคณะกรรมการและพุทธบริษัทและเจ้าภาพผู้จัดงานทอดกฐินสามัคคีจึงขอบอกบุญมายังทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายมาร่วมบุญกุศลในพิธีทอดกฐินณวัดทุ่งนางแก้วในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ณ วัดทุ่งนางแก้วหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูอดุลกิติยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดทุ่งนางแก้วโทร 087-8904-613 ผู้ใหญ่เกรียงไกรศรีสงครามและไวยาวัจกรนายแผ้วชูช่วย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอำนวยอวยพรให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้กระทำมาแล้วนั้นจงเกิดเป็นบารมีมีความสุขสมหวังตลอดชั่วกาลนานเทอญ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ